สวัสดีค่ะทุกคนพบกับมินอาทางช่องมินอาทีวีนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เราอยู่ที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมธรรมจันทปภานะคะ จังหวัดจันทบุรีนะคะ ขับรถมาจากกรุงเทพประมาณเกือบ4ชั่วโมงนะคะแล้วก็วันนี้เราอยู่ที่นี่มาครบ 12 วันแล้วนะคะ วันนี้เป็นวันออกนะคะ ทุกคนเราจะมารีวิวศูนย์คร่าวๆให้ดูนะคะ เรามาทำอะไรที่นี่ค่ะทุกคนก็คือถือศีล5ศีล8แล้วแต่ไม่ซีเรียสเว้ยแล้วก็ จะรีวิวเป็นค่อนข้างเป็นภาษาวัยรุ่นนะคะ ให้แบบเข้าถึงได้อะไรประมาณนี้แล้วก็นั่งสมาธิ อะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็น เรือนพักของฝ่ายหญิงนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูข้างในกันค่ะ บรรยากาศก็คือ ดีนะคะ ในส่วนของห้องพักเรานั้นเราจะพาไปดูที่ที่เราอยู่จริงนะคะ ตึกเนี่ยนะคะก็จะแบ่งเป็นตึก A B C D คือตึกที่เราอยู่นะคะ แล้วก็ E F แล้วก็ G ด้านหลังนะคะ ก็จะมีวิวภูเขานิดนึงอะไรประมาณนี้นะคะ จานจาน my room ก็จะมีบานเกล็ดนะคะ ตรงนี้2บานก็เป็นแบบ private room เนาะห้องใครห้องมัน แล้วก็มีชั้นวางของให้นิดนึง 3ชั้นเล็กๆอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วเขาก็ จะมีร่มให้ด้วยนะคะ แต่ว่าทางเราก็คือ มาเองด้วยเพราะว่าเราเป็นภูมิแพ้และ ร่มที่เราเอามานั้นมันอันใหญ่มาก เราเอามาเองแม้กระทั่งผ้าม่านทึบแสงค่ะ เพราะเป็นคนนอนยากนะคะ แล้วก็อันนี้คือสภาพจริง <laughs> ขนมาแบบนี้นะคะ คงไม่มีใครให้ตัดออกนะ มันก็คือใช้ใส่เสื้อผ้าใช้แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็ โอเคเดี๋ยวแบกกลับ แล้วก็เอาผ้านวมมา1ผืนนะจ๊ะ เพราะเขาบอกว่าอากาศที่นี่แปรปรวน มีร้อนหนาวฝนอะไรเงี้ยสลับไปที่มานี่ก็คือแบบเจอทุกอย่างเลยนะ แล้วก็เตียงก็ประมาณนี้ ห้องก็คือประมาณแบบ เนี่ย2เมตรคูณ3เมตรไม่เกิน ประมาณนี้นะคะ ก็อยู่ได้อยู่ มีพัดลมให้นะจ๊ะ เก้าอี้ แล้วก็ห้องน้ำนะคะ อันนี้พารีพรีเซนต์มากเลยนะคะ ดิฉันส่งงานห้องน้ำดีมากเลยค่ะ อันนี้ ก็คือขัดไว้ให้คนต่อไปมาใช้ค่ะ ประมาณนี้นะคะ รองเท้านี้เราเอามาเองนะคะ เพื่อนๆจะเอารองเท้ามาด้วยก็ได้ แล้วก็ด้านหลังระเบียงก็จะ มีอุปกรณ์ ให้นะคะ ไม้ถูมีให้นะคะทุกคน แล้วก็ถุงยังชีพของเขาก็คือ เป็น จานหลุมแล้วก็ พวกแก้วน้ำอะไรพวกนี้นะคะ นั่นแหละค่ะไปกินบุฟเฟ่ต์ในห้องพักนะคะก็จะมีตารางเวลาให้ด้วยเผื่อแบบเราลืมหรืออะไรเงี้ยเนาะแล้วก็ลืมรีวิวไปมีน้ำอุ่นด้วยนะจ๊ะที่นี่อากาศหนาวบางวันหนาวแบบหนาวเลยอะพอฝนตกก็คือแบบหนาวเลยอะก็ระบบประตูห้องน้ำที่นี่นะคะเป็นแบบผ้าม่านญี่ปุ่นค่ะ ก็คือ เล่นมุมมากเลยอะคือถ้าไม่ปิดเนี่ยแล้ว เธอเปิดบานเกล็ดตรงนี้คนข้างล่างก็จะมองเห็นเธอนะจ๊ะเจอก็จะต้องมีสติในการใช้ห้องน้ำนิดนึงนะคะ ก็อยู่ที่นี่นะคะทุกคนก็จะได้แบบบรรยากาศเหมือนกลับไปเรียนมหาลัยใหม่อะค่ะทุกคนได้ feel แบบอยู่หอพักอะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็อันนี้ถือเป็น second benefit นะคะก็จะมีภูเขานะคะ อันนี้จะเป็นทิศตะวันตกนะคะแล้วก็ทิศตะวันออกอยู่ทางนู้นนะคะ แล้วก็บางวันที่แบบพระอาทิตย์มันสาดส่องตรงนั้นนะคะแล้วก็ไม่มีเมฆหมอกเราก็จะเห็นต้นไม้บนภูเขานู่นนะคะทุกคน ก็เดี๋ยวเราจะพาไปดูจุดที่เป็น top view กันก็คือตรงนี้นะคะ ฉันจะเปิดเลนส์วายนะจ๊ะ ไม่ ก็ มาสัมผัสบรรยากาศจันทบุรีไปในตัวนะคะ ก็เห็นบนภูเขาไหมคะทุกคนภูเขาตรงนู้นก็จะมีต้นตะแบกโผล่มาอยู่ต้นหนึ่งจ้าก็ดอกสีม่วงๆนะจ๊ะ เมฆเมฆอะไรโอ้ก็ดีนะ สภาพเสื้อก็คือจะยับยับหน่อยนะคะทุกคนไม่ได้รีดค่ะพับไว้ในกองกองแล้วก็ นั่นแหละค่ะทุกคนเลิกลักมาเลิกลักกลับนะคะ แต่ได้อยู่ โซนีนะเดินเข้ามาจากทางเข้าก็จะ นี่แหละค่ะ เป็นตึก A Top View เมื่อกี้นะคะ แล้วก็ B C D E F G ประมาณนี้ อนุโมทนาบุญทุกท่านเลยนะคะ นั่งสมาธิมันมาก แล้วเดี๋ยวจะไปรีวิวให้ฟังที่บ้านนะคะ เพราะว่า ตรงนี้นะคะ เหมือนจะแบบไม่ค่อยสะดวกใช้เสียงดังอะไรประมาณนี้นะคะ เข้ามานะคะก็จะเป็นป้ายนะคะ เป็นทางเข้ามาแล้วก็วนไปลานจอดรถอะไรตรงเมื่อกี้นะคะ จุดลงทะเบียนแล้วก็อันนี้ให้ฟังคร่าวๆนะคะ เป็นจุดที่พักที่อยู่แยกตามกันไป แล้วก็ตรงนี้จะเป็นหอประชุมนะคะ แล้วก็ในจุดนี้นะคะจะเป็นโรงอาหารนะคะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะคะ เดี๋ยวไปพบกับรีวิว คนที่มานะคะ คือนั่งสมาธิจริงจังมาก